ที่ปทุมธานีเป็นคู่กรณีระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับบ้านเรือนของชาวบ้านกับชุมชนนะคะ
อืม ครับ ชุมชน ครับ
ในส่วนของการก่อสร้างนะคะ ชาวบ้านก็บอกว่าหอพักของมหาวิทยาลัย ก่อสร้างก็ไม่ได้เอาสแลนไม่ได้เอาผ้าพลาสติกเนี่ย
ครับ
มาคลุมไว้
อืม
ทำให้มีเศษวัสดุสิ่งก่อสร้างต่างๆ ร่วงลงมาถูกบ้านของชาวบ้านในชุมชนนะคะ
ครับ ชาวบ้านของชุมชนคุ้มผ้าผับหมู่ที่ สิบเจ็ด นะครับตำบลคลองหนึ่ง
ค่ะ
อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีเองนะครับ ก็เป็นคู่กรณีกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังศูนย์รังสิต
ศูนย์รังสิต ค่ะ
นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ ไม่ใช่มีเฉพาะในเรื่องของการก่อสร้างอาคารใหม่ของมธรรมศาสตร์เอง แต่ว่าเรื่องน้ำด้วย
เรื่องเก่า
เรื่องน้ำด้วย น้ำเสีย
อ่า
บ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันล้นออกมา พอมันล้นออกมาเนี่ยมันก็ไหลเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของชุมชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปในพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นมาเวลาเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เคยร้องเรียนไปถึงผู้บริหารเนี่ยเรื่องมันก็เงียบหายไป
ค่ะ
นะครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาคุยกับผู้เสียหายนะคะคุณนิรุตศรีวิชัยนะคะ
ครับ
ค่ะซึ่งเป็นผู้ดูแลหอพักนะคะที่ยูโดมค่ะสวัสดีค่ะคุณนิรุตค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะในเรื่องของน้ำเสียนี่ทางหอพักจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างคะ
ตอนนี้ทางหอพักเราเนี่ยนะครับได้มีการพูดคุยกับทางชาวบ้านแล้วนะครับรวมถึงผู้รับเหมาที่เขาดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะฮะก็
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ทราบว่ามีการไปคุยกันที่หน้างานแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังกำลังจะลอกท่อเพื่อที่จะซ่อมแซมแก้ไขนะครับแต่ว่าก็คุยกับทางผู้รับเหมาไว้น่าจะไม่เกินไม่เกินสองอาทิตย์นะฮะเป็นอย่างช้านะฮะ
ค่ะ อ่าแล้วปัญหามันเกิดจากอะไรคะผู้รับเหมาได้แจ้งไหมคะ
คือเราคาดว่าน่าจะเกิดจากท่อน้ำครับที่มันแตกนะฮะแต่ว่าท่อน้ำเนี่ยอาจจะเป็นน้ำเสียหรือเปล่าอันนี้ต้องต้องกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนเอ่อเป็นน้ำท่วมแล้วก็เป็นน้ำเสียมีกลิ่นเหม็นเน่าตรงนี้จะมีการเจรจาในส่วนของค่าชดเชยไหมคะหลังจากที่แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือหน้างานจริงๆแล้วเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับชาวบ้านอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับทางหอพักอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็มีน้ำซึมจากทางฝั่งฝั่งฝั่งหอพักเนี่ยผ่านเข้าไปทางฝั่งชาวบ้านนะครับแต่ถามว่าเป็นลักษณะน้ำท่วมแบบเยอะเลยไหมเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าพอเวลาสัญจรไปมาเนี่ยนะครับอาจจะยากนิดนึงก็คืออาจจะต้องเปียกนะฮะแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
นะฮะคืออาจจะมีเขาเรียกว่าเฉอะแฉะครับนะฮะ
เฉอะแฉะลื่นนะคะตามที่ดิฉันได้รับข้อร้องเรียนมาเขาบอกเด็กๆจะไปโรงเรียนก็ลื่นล้มแผะก็ต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อนะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยก็เดินไม่ค่อยระวังก็ล้มเช่นกันในส่วนผู้สูงอายุนะคะ
นะครับ นะฮะ ก็เรียนว่าอย่างนี้ครับหลังจากที่รับเรื่องมาประมาณสักปลายอาทิตย์ก่อนนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับทางบริษัทที่เขากำลังทำงานอยู่ในนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ก็มีการไปพูดคุยกันนะฮะ
ค่ะ
หน้างานตอนเช้าเนี่ยนะฮะถ้าที่เช็คล่าสุดเนี่ยทราบว่ากำลังสั่งซื้อหินคลุกอยู่เพราะว่า ทราบว่าชาวบ้านกับทางผู้รับเหมาเนี่ยเขามีการคุยกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะมีการนำหินคลุกมาลงให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รีบซ่อมท่อให้โดยเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทางผมเองเนี่ยก็เช็คข้อมูลเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ทราบว่าไม่น่าเกินสองอาทิตย์เป็นอย่างช้าในการซ่อมท่อระบายน้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วอาคารที่กำลังก่อสร้างล่ะคะ ที่ชาวบ้านบอกว่าไม่มีการคลุมเศษวัสดุต่างๆร่วงลงไปใส่บ้านเขาได้คุยกันในปัญหานี้ไหมคะ
เอ่อจริงๆน่าน่าจะไม่มีประเด็นนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่ลักษณะเป็นเอ่อเหมือนกับก่อสร้างที่เป็นที่เป็นงานกำลังสร้างแต่เป็นลักษณะของงานปรับปรุงซึ่งซึ่งปรับปรุงเป็นชั้นเตี้ยๆซะด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เอ่อชาวบ้านร้องเรียนมาไว้ไว้ว่าอย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ดูจากภาพที่ขึ้นหน้าจอของเราที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเก็บภาพมาก็จะมีในลักษณะของนั่งร้านนะคะ
อืมครับผม ครับผม
แล้วมีการเทปูนมันไม่ใช่ซ่อมแซมนะคุณนิรุต
ครับ
มันคือการสร้างใหม่นะคะ
อือฮึ
อ่า จากภาพตอนนี้ค่ะ
อ๋อโอเคฮะเอ่อ
น่าจะเป็นอาคารข้างเคียงมั้งคะ
ตัวกระเบื้องผมผมผมไม่เห็นภาพนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นส่วนที่ต่อเติมตรงนั้นนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้จะทำกี่ชั้นยังไงฮะ
เอ่ออย่างนี้ครับผู้รับเหมาเนี่ยเขาจะทำเป็นที่วางเข้าใจว่าเป็นหม้อแปลง
อืม
นะครับเข้าใจว่าเป็นหม้อแปลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตตรวจสอบอีกทีครับนะฮะว่า
หม้อแปลงไฟของ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่จริงๆเอ่อตรงนั้นจะไม่ใช่เป็นอาคารนะครับเป็นอาคารที่เป็นเป็นเอ่อสูงสูงไม่ใช่อย่างนั้นเป็นลักษณะเหมือนเหมือนจะทำเป็นหม้อแปลงจุดวางนะครับ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะนั้นครับ
ค่ะ
ครับ ครับ อ่า
ค่ะ โอเคค่ะ
รูปอาจจะไม่เหมือนกับที่คุณนิรุตคิดอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเป็น
ก็ถ้าอย่างนั้น
ถ้าเป็น ถ้าเป็นหม้อแปลงเนี่ยมันคงไม่ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้เนี่ยเป็นก่อสร้างอาคาร
ค่ะเพราะว่าจากภาพเนี่ยมีคนงานก่อสร้างนะคะ ขึ้นไปยืนบนนั้นนะ สามสี่ คนเลยนะคุณนิรุต ถ้าอย่างนั้นดิฉันรบกวนคุณนิรุตตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วทางทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปได้ไหมคะ
ได้เลยครับนะฮะยินดีฮะนะฮะ
ค่ะ นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะรบกวนทีมงานค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ คุณนิรุตครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ